บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม เด็กน้อย
เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่ เราจะได้ มีวิชา เป็นเครื่องหา เลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถานเพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคน ควรหมั่นขยันเอ่ย
บทอาขยานบทหลัก